ความรักไร้ขีดจำกัด ขอแสดงความยินดีกับชาว แอล จี บี ที คิว พลัส กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้ว และมีผลบังคับใช้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสังคมไทย
มาด้วยพาเหรดของทั้งหกคณะสี โดยขบวนแรก ขบวนพาเหรดของคณะสีชมพูเกียรติภูมิ ผู้ถือป้ายสี นางสาวพิชยดา กาญจนภักดิ์ชั้นม ห้าทับสิบหก ประธานสี นายธีรโชติวิรุณ ชั้นม หกทับสิบ ผู้ถือธงสี เด็กชายทิศนุแก้วจีน ชั้นม สามทับสิบสอง ขนาบธง นางสาวสู่ขวัญอนุสาร ชั้นม ห้าทับสิบหก และนางสาววีนาทิพย์แก้ว ชั้นม ห้าทับสิบสี่ ครากรไม้หนึ่ง นางสาวยานิสาชัยพฤกษ์ ชั้นม หกทับสิบ ครากรไม้สอง นางสาวรวิศราสารภาค ชั้นม สี่ทับสิบห้า ครากรไม้สาม นางสาวทันพิชาอินทจันทร์ ชั้นม หกทับสิบ ครากรไม้สี่ นางสาวชนันชิดาชูปล้อง ชั้นม หกทับสิบ ครากรไม้ห้า นายกิติพจน์สุขจันทร์ ชั้นม สี่ทับสิบเจ็ด โดยคณะสีชมพูเกียรติภูมินำเสนอภายใต้แนวคิดที่ว่า วิถีถิ่นสงขลา สานศรัทธาเกียรติภูมิ นกน้ำเพลินตา สมิลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานฟ้า ศูนย์การค้าแดนใต้ ที่นี่คือจังหวัดสงขลา จังหวัดที่ถูกถักทอด้วยความเป็นพาหุวัฒนธรรม โดยมีดอกไม้ประจำจังหวัดคือ ดอกเฟื่องฟ้า จากทางรถไฟสายใต้ในรัชกาลที่ห้า นำไปสู่ความเจริญที่ไม่ หวนกลับคืน ผ่านสถานีชุมทางหาดใหญ่ ทั้งหมดนี้ถูกเล่าเรื่องราวผ่านขบวนพาเหรดสีชมพูเกียรติภูมิ โดยมีย่านเมืองเก่าคอยสะท้อนลมหายใจของอดีต เครื่องปั้นดินเผา ผ้าปาเต๊ะ และวิถีชีวิตลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา